นามบัตรของคุณเป็นแบบไหน ใช่แบบกระดาษธรรมดาหรือเปล่า แต่สำหรับเราแค่มือถือเครื่องเดียวก็เอาอยู่ HopKard Eco Friendly Business Card เป็นนามบัตรฝังชิปในรูปแบบใหม่ที่มาพร้อมกับการใช้งานที่แสนง่าย เพียงแค่คุณนำบัตรมาทาบกับมือถือ ข้อมูลของคุณก็จะถูกส่งไปหาผู้รับ โดยที่ไม่ต้องเปลืองกระดาษ และคุณยังมั่นใจได้ว่าข้อมูลนั้นจะคงอยู่กับผู้รับ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาบันทึกเหมือนเมื่อก่อน นอกจากนี้ผู้ใช้งาน HopKard ยังสามารถเปลี่ยนข้อมูลรายละเอียดในการติดต่อต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง สามารถใช้ได้ทั้งในระบบ iOS และ Android ไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดแอปให้เปลืองพื้นที่ในมือถือ มีการเข้าสู่รหัสเพื่อความปลอดภัย และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เหมาะกับการใช้งานแทนนามบัตรแบบกระดาษ ไม่ว่าจะใช้ส่วนบุคคล หรือว่าจะใช้ทั้งองค์กร และยังใช้เป็นของขวัญสำหรับเพื่อน หรือลูกค้าคนสำคัญของคุณได้ บัตร HopKard นะครับผมเป็นบัตรที่ฝังชิป NFC ซึ่ง NFC เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ใช้สื่อสารข้อมูลแบบไร้สายชนิดหนึ่งที่ทำงานในระยะใกล้ ซึ่ง NFC นะครับจะส่งผ่านข้อมูลไปหาตัว Reader Reader เนี่ยจะอยู่ในสมาร์ทโฟนทุกเครื่องไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android เมื่อเรานำบัตรมาทาบกับโทรศัพท์ ข้อมูลจะถูกเปิดอัตโนมัติ และข้อมูลทั้งหมดจะถูกเก็บไว้บน Cloud Storage เดี๋ยวเราลองไปดูรีวิวจากผู้ใช้งานจริงกันเลยนะครับ
ครับผมปราโมทนะครับ Managing Director ของ แบรนด์ปันปุริ เป็นแบรนด์ Holistic Wellness ชั้นนำของเมืองไทย HopKard ก็จะช่วยผมในแง่ของ ผมก็พกแค่ใบเดียวนะผมไม่ต้องมานั่งจำว่าผมมีนามบัตรเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาติดต่อ contact เนี่ยถ้าได้นามบัตรมานะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายรูปไว้นะแล้วก็ไปเก็บในในในมือถือ ซึ่งมันก็ไม่สะดวกต่อต่อต่อการที่เราจะต้องมาจัดเก็บในในโทรศัพท์อีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าไปจัด directory ก็ค่อนข้างที่จะ messy แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้ามี HopKard เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นหนึ่งไม่ต้องจำว่ามีนามบัตรกี่ใบเราพกมาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ข้อที่สองคือเราก็สามารถประหยัดเวลาในการเรียบเรียงนะครับแล้วก็จัดเก็บ ที่อยู่ของของคู่ค้าของเรานะครับโดย โดยไม่ต้องเก็บมาเป็นนามบัตรหรือว่าต้องเสียเวลานะครับมาจัดโฟลเดอร์ให้ยุ่งยากครับผมว่าเทคโนโลยีนามบัตรของ HopKard นะครับเป็นเทคโนโลยีน่าสนใจมากๆนะครับ ตอบโจทย์ในแง่ของการที่เราไม่ต้องพกนามบัตรเยอะนะครับแล้วก็สะดวกกับการจัดเก็บนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับเพราะฉะนั้น แบรนด์ของเรานะครับก็สนับสนุนเต็มที่ในเรื่องของ sustainability นะครับในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมการประหยัดกระดาษนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับสะดวกมากๆในการในการใช้งาน
สนใจสั่งซื้อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ hopcard ดอท คอม